สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดรังลอนดอนสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับวันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่ผมแอดมินก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 32 ของฤดูกาลนะครับ ทั้งคู่ต้องการ 3 แต้มเพื่อเป้าหมายในตัวเองนะครับเวสต์แฮมครับตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 17 นะครับ คะแนนเท่ากับโซนท้ายตารางเลยนะครับทั้งบอร์นมัธแล้วก็วิลล่านะครับมี 27 คะแนนนะครับอันดับ 17 เนี่ยส่วน เชลซีครับอันดับ 4 ครับมี 54 คะแนนนะครับ ก็ลุ้นไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเชลซีเพิ่งจะ เข้ารอบ FA คัพนะครับ โดยการผ่านเลสเตอร์เข้าไปได้นะครับแล้วรอบรองนี่เชลซีไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เกมแรกที่แซมฟอร์ดบริดจ์นี่เหลือเชื่อครับว่าเชลซีนี่แพ้คารังต่อเวสต์แฮม 0-1 นะครับ ต้องมาดูว่าเกมนี้นี่ มาเยือนเวสต์แฮมผลจะออกอย่างไรนะครับครับ11 ตัวจริงครับเวสต์แฮมครับประตูเป็นลูคัสฟาเบียสกี้ครับแผงหลังมีเอ็นแกเทียครับอิซายอฟอันนี้ไลออบาน่า ซินเวลครับแดนกลางมาโนโบกับ เนคาไรส์ แล้วก็มีทางด้านจรัดโบเวนนะครับ แล้วก็โบฟอร์นาววิเชลโตโนและหน้าเป้าใช้มิส ฮอลแลนด์นะครับ ส่วนเชลซีครับประตูเป็นเกปาอัลซาบราก้าครับแผงหลังเซซ่าอัสกิเวต้าคักซุมาอนูนิเกอร์มาคอสอลอนโซแดนกลางมาเตโอโควาซิชอิงโกโลกองเต้จอร์จินโย แล้วก็3ตัวบนวันนี้เป็นวิลเลียนโอลิเวียชิรูแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชนะครับ เกมเริ่มครับ เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ สำคัญนะครับก็ทั้ง2ทีมนะครับ เวสต์แฮมต้องการเพื่อที่จะ หนีโซนตกชั้นนะครับส่วนเชลซีต้องการแต้มเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่ไปแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ฟอร์นัลส์ โอ้ฟอร์นัลส์ไปเองครับฟอร์นัลให้ซ้ายอันโตนิโอฟอร์นัลกลับไปที่มิเชลอันโตนิโอ เอสเวลเปิดมาติดพูลิซิส มิเชลพูลิซิสครับ ย้อนกลับมาให้คอซูมามาคอสอลอนโซ จอร์จินโย ตรงกลางครับโควาซิส วิลเลียนผ่านเองครับวิลเลียนไปเองวิลเลียนแล้วเปิดติดออกบองหน้าแล้วบอก แถว2ยังเก็บได้ครับพูลิซิสหมองตั้งมาให้จอร์จินโญ่ พูลิซิส ไปเองครับพูลิซิสเปิดโอ้โหพูลิซิส ออกหลังไปเลยครับ ส่วนเกมในฤดูกาลที่แล้วนี่ ทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอ 0-0 นะครับ ที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับ บอลอยู่ที่เคสเวลไรส์วางยาวครับให้ แต่โอ้อัตโนดักได้อัตโนแล้วไหล <laughs> ติดลูดิเกอร์แล้วเคลียร์ทิ้งออกมาครับอาร์ติเวต้า แถว2ดีแคไรส์ เรียกได้ว่าทีมหนีตายนี่หลังพิงฟ้าแล้วนะครับ พวกเขาจำเป็นต้องสู้เพื่อที่จะดิ้นรน หนีโซนอันตรายให้ได้แล้วมาอีกครั้งครับฟอร์นาวส์ฉลับซูมาแล้วเข้าทางอาร์ติเวต้าครับย้อนมาเกปาทางขวาอาร์ติเวต้าคาซูมา ชิโร่ วิลเลียน น้ำหนัก <laughs> ยังได้อยู่ครับอาร์ติเวต้าให้มาโควาซิส จอร์จินโญ่ ทางซ้ายมาคอสอลอนโซ มาคอสอลอนโซโยกแล้วรอเพื่อนเติมครับจอร์จินโญ่ให้พูลิซิสต่อส้นมาจอร์จินโญ่ มาคอสอลอนโซแตะแล้วจอร์จินโญ่อีกครั้งหนึ่งมาคอสอลอนโซ แล้วเปิดฉลับอินกาเกียครับ เดี๋ยวโบเวนครับย้อนมา โนเบิลฟอร์นัลส์เดแคไรส์ เครสเวลให้เดแคไรส์นะครับ ฟอร์นัลส์ มาโนเบิลวางละครับโอ้ลึกออกข้างละครับ ลูกทุ่มของ เชลซีนะครับ มาคอลอนโซทุ่มมาให้รูดิเกอร์ มาคอลอนโซรูดิเกอร์มาคอลอนโซรูดิเกอร์อีกครั้งหนึ่งมาคอลอนโซให้กับกองเต้ เจนโยให้กองเต้นะครับไปที่โควาซิส วางมาติดอินกาเกีย โนเบิล ให้เจอร์โบเวน ฟอนนัลให้เจอร์โบเวน โบเวน ดอนตั้งมาโนเบิลฮอนแลไม่ผ่านรูดิเกอร์แล้วครับเชลซีจะสวนโควาซิสให้กองเต้ ชิลู กองเต้ โควาซิสครับไปที่วิลเลียน โควาซิสให้มาชิลู กองเต้ เจนโยครับกลับไปที่กองเต้อีกครั้งหนึ่งทางขวาวิลเลียนโควาซิส อาชิเวต้าแล้วไม่ผ่านอันโตนิโอดักได้ครับอันโตนิโอแล้วโอ้โหฟาวล์แล้วครับทางด้านอาชิเวต้า เอาเป็นโควาซิสนะครับขออภัย เป็นลูกฟรีคิกของ เวสต์แฮมนะครับ เคสเวลครับเปิดมาติดโควาซิส ของเต้ตะวันให้โจจินโยโพลิซิสเติมแล้วย้อนไปที่โจจินโยอีกครั้งหนึ่ง โนเบิลอ่านได้ครับเจอร์โบเวนครับให้ฟอร์นัลส์ เดคไรส์ฟอร์นัลส์ ไรส์กลับมาที่ฟอร์นัลอีกครั้งหนึ่ง เดคไรส์ ฟอร์นัลสั้นๆกับมาโนเบิลฟอร์นัลส์ย้อนกลับไปไรส์ โนเบิลฟอร์นัลส์ฟอร์โบอีกครั้งหนึ่ง ฟอร์นัลส์ อาโตนิโอไม่ผ่านอาซิเวต้าวิลเลียนให้กองเต้ <laughs> กองเต้พลาดอ่ะครับเคสเวลแล้วไหลให้กับทางฟอร์นัลส์ ซ้ายอาโตนิโอครับย้อนมาเดคาไรส์ โนเบิลย้อนกลับมาเดคาไรส์ แล้วโดนสไลด์โดยโควาซิตแล้วโควาซิตถึงก่อนให้ชิลูโควาซิต ชิลูแหมลอดขาโควาซิตนะครับโจนิโยไหลทางซ้ายโพลิซิตคริสเตียนโพลิซิตไปเองครับโพลิซิตข้างหน้า แล้วไหลเรียดโอ้โหติดออกมาหน้าแล้วเซดิยบก็เคลียร์ทิ้งเลยครับ ก็รอให้เวสต์แฮมจ่ายกันเสียนะครับแล้วเชลซีรอโต้กลับนะครับ ลูกทุ่มของเชลซีครับคริสเตียนโพลิซิตเป็นคนทุ่มก็ไม่แม่นครับติดเจอร์บอลเบนแต่ยังได้ทุ่มต่อครับของทางเชลซี โพลิซิตให้มามาคอสอลอนโซ มาคอสอลอนโซลึกแล้วครับไปถึงลูคัสฟาเบียสกี้ ฟาเบียสกี้วางมา <laughs> ได้อยู่ ฟอร์นัลไรส์ มาที่เจอร์โบเวนนะครับ เอ็งกาเกีย เจอร์โบเวนครับย้อนไปที่เดคาไรส์ ไรส์วางยาวให้ไม่ถึงอาโตนิโอครับอาจิเวต้า ตั้งมาให้กับวิลเลียน ย้อนกลับมาครับโควาซิส เชลซีก็พยายามหาจังหวะอยู่นะครับโควาซิสให้อาจิเวต้าโควาซิสทางขวาแล้วเปิดลึกไปถึงฟาเบียสกี้แล้วครับ แหม เชลซีเริ่มเก็บบอลได้มากขึ้นชิลูให้กับจอจินโยติดออกบองหน้าไงเกียร์เคออกมาครับเดคาไลส์ ฟอร์นัลส์เจอร์โบเวนครับย้อนมาเดคาไลส์ไหลโนเบิลถึงก่อนออกซ้ายครับ แคสเวล แคสเวลไปเองครับ แคสเวลทางซ้าย
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes
แคสเวล เปิดลักครับติดคุกซู มา
added time.
อันโตนิโอครับตวัดย้อนมาที่เดคาไลส์ โนเบิลกลับไปที่ไรส์ครั้งหนึ่งโนเบิล เดคาไรส์ทด2นาทีกำลังจะครบแล้วแล้วก็เป่าแล้วครับ จบครึ่งแรกครับ เวสต์แฮมกับเชลซีครับยัง 0-0 ครับใน 45 นาทีแรก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งหลังนะครับ ตอนนี้เราไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันก่อนนะครับ จังหวะใกล้เคียงเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับโอ้โหนี่ครับไม่มีเลย <laughs> โอ้โห ครับไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับเวสต์แฮมกับเชลซีนะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่ลอนดอนสเตเดียมกันอีกครั้งครับ เวสต์แฮมกับเชลซีครับ ครึ่งแรกยัง 0-0 เจอราร์ดโบเวน เอ็นกาเกีย ให้มาเจอราร์ดโบเวนนะครับย้อนมา มาโนโบ เอแคไรส์มาโนโบให้เดแคไรส์นะครับ อันโตนิโอ ย้อนกลับมาเดแคไรส์สับ ยังไม่ให้ย้อนมาครับ มาโนโบ ฟอร์นาวส์โมโบไปติดกองเต้แล้วเชลซีจะสวนนะครับจอร์จินโญ่ให้มาโพลิซิส ชิโร่ โพลิซิสครับย้อนมาที่จอร์จินโญ่ มาคอลอนโซครับกลับมาที่จอร์จินโญ่อีกครั้งหนึ่งเวสต์แฮมเองก็แพ็คได้แน่นขึ้นนะครับ แล้วไม่ผ่านเจอร์ดโบเวนครับ ได้ทุ่มครับเชลซีมาคอลอนโซทุ่มมาให้โซมาจอร์จินโญ่ กองเต้หลอกได้ครับกองเต้ ทางขวาอัสเวต้า วิลเลียนโยก ย้อนกลับมาอันโตนิโอ <laughs> ดักได้แล้วครับ บอลอยู่ที่อรอนเคสเวล เอาบองหน้า เคสเวลครับ ใส่มาที่ฟอร์นาวส์ มาโนโบ ทางซ้ายครับอันโตนิโอ เดแคไรส์ มาโนโบ ฟอร์นาวส์ชิงกับฮอลแล ฟอร์นาวส์ไหลแล้วครับแต่ว่า มาคอลอนโซโอ้โห กลายเป็นลูกตั้งแต่จากประตูของเชลซีจังหวะมาคอลอนโซเคลียร์ไปติดเจอร์บอลเวนแล้วออกหลังเลยครับ โทมัสซุเจกครับลงไปแทนทางด้านมาโนโบนะครับ เปลี่ยนตัวของเวสต์แฮม มาคอสอลอนโซครับให้จอร์จินโญ่ มาคอสอลอนโซครับ ย้อนมาจอร์จินโญ่ ต่างกันใหม่ครับรูดิเกอร์ มาคอลอนโซ จอร์จินโญ่ ทางซ้ายอยู่มาคอลอนโซครับจอร์จินโญ่ จ่ายเข้าในครับชิโร่ โพลิซิส มาคอลอนโซไหลให้กับโพลิซิสแล้วตั้งมาชิโร่แล้วโคลิซิสย้อนมาชิโร่แล้วให้โพลิซิสยังได้แล้วมา แม่บอลไม่ถึงโควาซิสนะครับ เชลซียังได้อยู่ครับ มาใหม่ครับโพลิซิส จอร์จินโญ่โพลิซิสไม่ผ่านจรัสโบเวนครับอิงกาเกียย้อนมาที่อิซาดิยบ สุเชคครับ ฟอร์นาวสุเชคอีกครั้งหนึ่ง ฟอร์นาวกลับไปที่สุเชคเล่นกับฟอร์นาวโอ้โหเล่นกับ2คนอยู่นะครับเดคาไลส์ฟอร์นาวกลับมาที่เดคาไลส์ เดคาไลส์วางยาวให้กับอาร์โตโนเกี่ยวติดด้วยอาร์โตโนแล้วเปิดมาเสาสอง <laughs> มาคอโรโซมงเคลียร์ออกมาครับโอ้โห ก็ยังไม่ได้จบนะครับของทางเวสต์แฮม มาคอลอนโซครับ โปลิสิตย้อนมาที่มาคอลอนโซ กองเต้โควาซิชครับ วางยาว ทันครับโพลิสิตเปิดมาแล้วชกออกมาครับสเปนสกี้ แม่แต่แถวสองไม่มีใครครับ อันโตนิโอ เหลือ20นาทีครับยัง 0-0 นะครับเดคาไรส์ สุเชคครับ แคไรส์ให้ฟอร์นาวส์ ฟอร์นาวส์วางข้ามมาหาเจอร์บเวน อินกาเกียครับตัวสุเชคสุเชคให้ฮอนแลโอ้โหจับเบิ้ลให้เพื่อน ไม่มีใครครับอยู่ตรงนั้น ซูมากลับมาที่มาคอสอลอนโซ โรดิซิสครับ จูจินโยมาคอสอลอนโซ สุดท้ายได้ทุ่มอยู่ครับเชลซี แม่มาถึงตรงนี้นี่ก็ยังดูยากอยู่นะครับจารัดโบเวนโดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่งทางด้านเฟลิเป้แอนเดอร์สันลงไปส่วนเชลซีส่ง ทางด้านเปโดครับลงไปแทนวิลเลียน พูลิซิส รูดิเกอร์ พูลิซิสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นไม่ได้ก็ต้องย้อนมาครับรูดิเกอร์ กองเต้ โอ้โหเหลือเชื่อครับเกมนี้เนี่ย ยังไม่เข้ากรอบทั้ง2ทีมนะครับแล้วเปโดไหลแล้วครับให้ชิลูย้อนมาเปโดเปิดแล้ว ขวาติดมือเลยครับฟาเบียสกี้ นี่กำลังจะหมดเวลาอยู่แล้วครับโอ้โหยังไม่เข้ากรอบกันทั้ง2ทีมครับโอ้โห เรียกได้ว่าระมัดระวังทั้งคู่เหมือนกันครับเกมรับก็เรียกได้ว่าแน่นนะครับ มาใหม่ครับเชลซีกองเต้วางมาครับให้เปโดแตะ แล้วเปิดมาละครับติดทางด้านอิสยบแล้วออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของเชลซีนะครับ แถมมีอับราฮัมครับลงไปแทนโอลิเวียชิลูนะครับ แต่ว่าอับราฮัมลงมาเนี่ยเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่านะครับ ลูกเตะมุมของเชลซีนะครับ โพลิซิตเปิดมาแล้วโคดูดิเกอร์แล้วเคสเวลเคลียร์ทิ้งครับ ก็โขก ไม่แรงพอแล้วครับยังได้อยู่ครับเชลซีอัสวิต้า เปโดไม่ล้ำครับยังได้อยู่เปโด เปิดแล้วเอาบอลหน้าดักได้แล้วโอ้อเดอร์สันพลาดนะครับจอนโยเปิดโค้งมาเสาสองโอ้โหน้ำหนัก ก็ไม่ได้ลุ้นครับ เวสต์แฮมเปลี่ยนแล้วครับส่งทางด้าน อาจจะตีลงไปครับแทนเซบาสเตียนฮอลแลนด์นะครับ ฟาเบสกี้ครับเปิดมา โควาซิชดักได้ครับ แล้วโอ้โห อาจจะโดนเหลืองได้ครับ สุเชก ใบเหลืองแล้วครับ ธรรมสุเชก แล้วก็เป็นลูกฟรีคิกของเชลซีนะครับ เข้าพรวดไปหน่อย ลูกฟรีคิกของเชลซีจากเอโกโลกองเต้ โอ้โหยิงเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเลิกไปถึงฟาเบสกี้ แล้วออกบอลเร็วครับฟาเบสกี้ฟอร์นัลส์ให้อาจติครับฟอร์นัลส์ ทางซ้ายแอเดอร์สัน อิซาดิยบสุเชกไปติดโควาซิชครับแล้วกลายเป็นบอลของเชลซี โอ้ทด2 นาทีเท่านั้นครับ กองเต้มาที่อาฟิลิต้า จอร์จินโย อาฟิลิต้าให้กับจอร์จินโยแล้วเปิด <laughs> ฟาบิสกี้ชกมาครับ ยังเก็บได้จอร์จินโยย้อนมากองเต้แล้วติดเคสเวลแล้วบอลโอ้โหจบเกมครับ เกมนี้ครับ เดี๋ยวว่าโอกาสจบน้อยจริงๆครับคู่นี้แล้วไม่น่าเชื่อว่าไม่เข้ากรอบเลยนะครับทั้งคู่โอ้โห จบแบบไร้สกอร์ครับ0-0ครับเวสต์แฮมกับเชลซีนะครับ ก็มาลุ้นกันครับของจริงในวัน พุธที่1กรกฎาคมนะครับ เข้าเช้าวันพฤหัสที่2กรกฎาคมนะครับ ในเวลา 2:15 น.นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ